พอละไม่ต้องโชว์หรอก ไม่ต้องโชว์หรอกยืนสวยๆลูกยืนสวยๆนะคะรอผู้ใหญ่ใจบุญนะคะป้อนกล้วยหวานๆให้หนูนะคะ ไม่ต้องโชว์มากหรอก หนูไม่ทำหรอกนะลูกเนาะ มาค่ะคุณแม่ มาเอ็นดูหนูยายหนูของเราได้นะคะ ดาวเรือง ดาวเรืองเป็นดาว <laughs> หน้าร้าน ของสุกมาแล้วเด็กๆนะคะคุณแม่เดินมาไกลอ่ะ อายา300กล้วยนะคะ2ถุงหน้าร้านหน้าร้านยา18มัดกล้วย2ถุงจ้า ขอบคุณคุณแม่นี้นะคะหนูนะคะ2หนุ่มมาแล้ว1หนุ่ม1สาวเข้ามาลูกเข้ามาพันล้านทองสุกเดินมาไกลด้วย ขอบพระคุณนะคะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่นี้นะคะ หน้าร้าน18ถ้าโลเทเราแล้วแม่ฝากด้วยเด้อ แม่ค้าอยู่คนเดียว18มัดกล้วย2ถุงจ้า หนูนะคะเด็กๆเอากล้วยป้อนยายหนูหน่อยเอากล้วยป้อนยายหนูหน่อย0แอปเปิลบาตุง หนูนะคะสองหนุ่มไม่ใช่สองหนุ่มเด็กๆนะคะทองสุกกับพันล้านเดินมาไกล เปลียดบาตุงเปลียด เปลียดบาตุงแจมเลย หาถุงสุกๆให้นะเขาหน่อยมันจะมีถุงดิบถุง เสียดายเสียดายกันไปก็เราไปจิ้วเนาะ อ่ะแม่น่ากลัว ย่า12มัดหน้าร้านอีกจากคุณแม่พาออน น้องไอขึ้นย่าอีก12มัดนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่พาออนนะคะคุณแม่นี้น้องไอรีบหยิบมา ครับผมกล้วยแบ่งกันกิน ใส่กะละมัง ไม่เอากล้วยสุกๆให้หนูหน่อยเอากล้วยดิบให้หนูกิน เอาไปให้เด็กๆทองสุกได้เด้อทางโน้น ทองสุกมากี่คนนะคะมาสองพ่อควานทองสุกมากี่คน
มาสอง
สองคนค่ะคุณแม่ บุญเหลือควานมากี่คน <laughs> แล้วฉันล่ะเอาอะ เขิน สามคนครับ <laughs> เดี๋ยวนะโนดาวเรือง มาใกล้ๆกันได้ไหมมันถ่ายกล้องมันถ่ายกันไม่หมดอ่ะ ทองสุกมัน เห็นทองสุกก็จะไปเห็นดาวนะ ก่อนเจียงก็ทั้งแน่กับเบอร์ มันมองเห็นกันไม่หมด อันนี้ไปให้กันกล่าวฝั่งโน้น ฝั่งกล่าวอยู่โน้น เพิ่มเติมได้นะคะ